มาแล้วครับ รอๆ กันทั้งนั้นเลยครับผม สามแยกโรงน้ำตาลเกษตรไทยครับผม โอ้ อ้อยสดเข้าโรงงานครับผม ใบอ้อยก้อนครับผม ตกเย็นมาเรียงลำกันเข้ามาเลยครับผม รถเข็นฟางครับผม รถเข็นไม้อ้อยก้อนตัวเปล่า กลับไปเข้าไร่เข็นมาใหม่ครับผม เท่ครับผม เท่ตัวลูก ว้าว แม่ตัวเล็กลูกตัวใหญ่ครับผม ล็อกกี้ 240 น่าจะไม่ใช่เครื่องเดิมครับผม น่าจะสายหมก โอ้ ฟังเสียงหวานแหววเลยครับผม มาแล้วครับ เป็นอ้อยสดครับผม อ้อยสด ซีรีส์ 5 เบียดกันครับผม เบียดกันครับผม สามแยกนี้ต้องระวังครับผม สามแยก ว้าว จอมพลังมาแล้วครับผม สองเผ่าจอมพลังครับผม โอ้ แหบหูมาก 30 ตันไม่พลาดครับผม สุดยอด ครับผม คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม